สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์ วันนี้ผมนำเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้นะครับ เพื่อนๆมาพูดคุย
มีแดกลองอยู่
แล้วก็เล่าขานกันฟังนะครับ ไอเรื่องของราคา ผลไม้ราคาตกต่ำนี่แหละครับ ก็เกิดขึ้นทุกปี เดี๋ยววันนี้ผมจะนำ10 อันดับราคาของพืชผลไม้ ที่มีราคาตกต่ำแล้วก็ทำท่าจะดิ่งลงเหวทุกๆปีเลยนะครับเพื่อนๆ มา บอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันว่าผลไม้ที่ราคาตกต่ำมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ ราคาก็ยังตกต่ำอยู่ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ผลไม้ราคาที่ตกต่ำเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือลองกองนะครับเพื่อนๆ สำหรับลองกองนี้ก็มีการปลูกกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็แต่สมัยอดีตที่ผ่านมานะครับ เมื่อ 10-20 ปีที่ผ่านมานี้ลองกองนี้จะราคาดีมากเลยนะครับ ราคาตกอยู่กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า100 บาทเลยนะครับ แล้วก็ชาวสวนลองกองที่เขาปลูกกันแรกๆ ก็ร่ำรวยไปตามๆกันแล้วนะครับ แต่มาภายหลังเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบไม่ขายผลผลิตนะครับ แต่เป็นขายลำต้น หรือว่าขายต้นพันธุ์ไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พอเขาหันมาขายต้นพันธุ์ก็ทำให้มีคนหันมาปลูกลองกองกันเยอะมากเลยนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาก็ประมาณ 10 ปีกว่าๆนะครับ ก็เลยทำให้ราคาของลองกองนี้ลดลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เหลือปัจจุบันนี้ราคาก็กิโลกรัมละไม่กี่บาทเลยนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อจากสวน แต่ว่าเขาจะรับซื้อเป็นเกรดนะครับ แต่ละเกรดก็ราคาก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ ก็จะมีเป็นเกรดจัมโบ้แล้วก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรแบบนี้แหละครับ แล้วก็จะมี ลูกร่วงด้วยนะครับ ผลไม้ลองกองที่เป็นลูกร่วงนะครับ ตกอยู่กิโลกรัมละ 2-3 บาทเองนะครับ ปัจจุบันวันนี้ แล้วก็เกรดจัมโบ้นี้ก็ราคา ไม่ถึง 20 บาทนะครับ แต่ว่าเกรดจัมโบ้กับเบอร์1เบอร์2เบอร์3นี้จะแตกต่างกันเยอะนะครับ จากจัมโบ้ราคาประมาณ 20 บาท มาเหลือเบอร์1ก็เหลือ 10 บาท 8 บาท เหลือ 6 บาท 5 บาทอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆปัจจุบันวันนี้ ชนิดที่2ก็คือมังคุดนะครับเพื่อนๆสำหรับมังคุดนี้ที่ผ่านมาราคาก็ดีอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามังคุดนี้เป็นราชินีแห่งผลไม้ แต่ว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตทำไม่ถูกวิธีนะครับ ก็เลยทำให้ราคามังคุดตกต่ำลงเล็กน้อย แล้วก็ ราคามังคุด ที่ส่งต่างประเทศราคาก็ยังดีอยู่ แต่ว่ามังคุดที่เขาจะเอามาขายในประเทศไทยส่วนมากเขาจะเป็นมังคุดที่คัดแล้วนะครับ ราคาก็จะถูกมากเลยนะครับ แต่เวลาเราซื้อไปส่วนใหญ่ก็จะกินไม่ได้นะครับ หรือว่ากินได้ก็ มีปริมาณน้อยนะครับ กิโลหนึ่งเราซื้อไปก็จะมีประมาณลูกสองลูกที่ว่ากินได้นะครับ นอกนั้นจะแข็งแล้วก็กินไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เฉพาะปีนี้ด้วยนะครับ ราคามังคุดนี้ตกต่ำลงอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ เหลือกิโลกรัมละ 7-8 บาทเองนะครับ ตอนนี้ สำหรับราคามังคุด ชนิดที่ 3 ก็คือเงาะนะครับเพื่อนๆ สำหรับราคาเงาะนี้ ราคาตกต่ำกันมานานแล้วนะครับ เป็น10 ปีแล้ว ราคาเงาะนี้จะไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเงาะแต่ละต้น เวลาเขาให้ดอกออกผลแล้วเขาก็จะเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ เมื่อเงาะอายุประมาณ 7-8 ปีหรือว่า 10 ปีขึ้นไปนี้ สามารถให้ผลผลิตได้ ต้นหนึ่งนะครับ เป็น100 กิโลกรัมเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เงาะพอเขาออกมาเขาก็จะทยอยสุก แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆเขาก็จะสุกกันหมดต้น พอสุกหมดต้นเราก็จะไปเก็บมาขาย ราคาก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากวันแรก 10 บาท วันที่2เหลือ 9 บาท เหลือ 8 บาท พอผ่านไป 4-5 วันเหลือ 4 บาท เหลือ 3 บาทก็ยังมีเลยนะครับ สำหรับราคาผลผลิตที่แม่ค้าพ่อค้าเข้าไปรับซื้อถึงในสวน ราคาก็จะตกอยู่ที่ ตอนที่ตกต่ำที่สุดก็ประมาณ 4 บาทหรือว่า 3 บาทนะครับเพื่อนๆ แต่บางปีที่มีปริมาณฝนเยอะนะครับ แล้วก็ ผลผลิตเงาะออกน้อยราคาก็จะดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ราคาผลไม้ที่ราคาตกเป็นอันดับที่ 4 ก็คือลำไยนะครับ สำหรับลำไยนี้ก็เป็นพืชประเภทเดียวที่ให้ผลผลิตคล้ายๆกันนะครับกับเงาะก็คือเวลาเขา ให้ผลผลิตเขาก็จะออกมาพร้อมๆกันเลย แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวแป๊บเดียวเขาก็เก็บเกี่ยวหมดต้นเลยนะครับ ราคาลำไยนี้ ราคาตกต่ำกันมานานแล้วนะครับ ก็เพราะว่าปลูกกันเยอะมากจนเกินไป แล้วก็ ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันจนล้นตลาด ไม่มีตลาดรับซื้อที่แน่นอน ก็ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำนะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 5 ก็คือลิ้นจี่นะครับ สำหรับลิ้นจี่นี้แต่ก่อนก็จะปลูกได้ในเขตที่มีอากาศหนาว หรือว่าเขตในทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันวันนี้ ก็จะมีพันธุ์ลิ้นจี่พันธุ์ใหม่ๆออกมา แล้วก็สามารถปลูกได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถให้ผลผลิตได้เลย แล้วก็มีการปลูกที่เยอะขึ้น พื้นที่ปลูกลิ้นจี่ก็จะเพิ่มมากขึ้น พอพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเราปลูกกันเยอะขึ้น ผลผลิตก็ออกมาเยอะจนล้นตลาดเลยนะครับ ก็ทำให้ราคาของลิ้นจี่ปัจจุบันนี้ก็ราคาตกต่ำลงไปแล้วนะครับ เหลือกิโลกรัมละไม่กี่บาท
ถ้าหากว่าปลูกกันมากจนเกินไป แล้วก็ไม่มีการควบคุมพื้นที่ปลูกนะครับ เวลาผลผลิตออกมาก็ออกมาพร้อมๆกันเลย จนเกินกว่าความต้องการของตลาด หรือว่าจนเกินกว่าความต้องการของผู้บริโภค ราคาผลผลิตเหล่านั้นก็อาจจะตกต่ำลงไปนะครับเพื่อนๆ ต่อไปอันดับที่ 6 ก็คือแก้วมังกรนะครับ สำหรับแก้วมังกรนี้ก็เป็นผลไม้ที่มาจากต่างประเทศนะครับ ขึ้นอยู่ในแถบทะเลทราย เขาจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ เขาจะทนความแห้งแล้งมากเลยนะครับ ถ้าหากนำไปปลูกในที่เขตฝนตกชุก ก็อาจจะทำให้ผลผลิตออกมาไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แก้วมังกรนี้เขาก็จะชอบพื้นที่ที่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ หรือว่าดินลูกรัง และถ้าหากปลูกในเขตพื้นที่แห้งแล้ง เขาก็จะออกมาให้ผลผลิตสูงเลยนะครับ ออกมาเยอะมากเลย สำหรับแก้วมังกรนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้แปลกใหม่สำหรับคนไทยนะครับ แล้วก็คนไทยนะครับก็จะนิยมบริโภคกัน เพราะเป็นผลไม้แปลกแล้วก็รสชาติดี แต่เมื่อนำมาปลูกกันเยอะๆ แล้วก็ปลูกกันแต่ละคนปลูกจำนวนมากเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำให้ผลผลิตตกต่ำลงไปเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับแก้วมังกร เพราะว่าเขาจะปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็ให้ผลผลิตเร็วนะครับ อันดับที่ 7 ก็คือมะม่วงนะครับเพื่อนๆ สำหรับมะม่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ราคาตกต่ำกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามะม่วงก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถทำให้ออกผลผลิตได้ในนอกฤดูกาลนะครับ ทำง่ายนะครับมะม่วงนี้ เพราะว่า พืชตระกูลส้มนี้เขาจะทำให้ผลผลิตออกนอกฤดูกาลได้ง่ายกว่า สายพันธุ์อื่นๆนะครับ แล้วก็มะม่วงก็ปลูกกันเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ละต้น ก็ใหญ่โตมโหฬารมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตออกมาแต่ละต้นนี้ เยอะมากเลยนะครับ พอผลผลิตออกมาพร้อมๆกัน ราคาก็ตกต่ำแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 8 ก็คือกล้วยหอมทองนะครับเพื่อนๆ สำหรับกล้วยหอมทองนี้
เป็นผลไม้ที่ราคาแพงมากเลยนะครับ แต่ก่อน แล้วก็เป็นกระแสมาแรงเลยนะครับ สำหรับกล้วยหอมทองทำให้มีผู้คนหันไปทำสวนกล้วยหอมทองกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็ปลูกกันหลายๆไร่เลยนะครับ ปลูกกันเป็น10ไร่20ไร่ เป็นร้อยไร่เลยนะครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างประเทศมาลงทุน ปลูกกล้วยหอมทองเช่าพื้นที่ของประเทศไทยนี้ ปลูกกันเป็นร้อยไร่พันไร่เลยนะครับ พอภายหลัง ผ่านมาประมาณปีเดียวนะครับ ปีเดียวหรือว่า2ปีนี้ ราคาผลผลิตก็ตกต่ำลงมาอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็ ไปลงทุนเกี่ยวกับการปลูกกล้วยหอมทอง บางคนก็ยังไม่คุ้มทุนเลยนะครับ ก็ เกิดความเสียหายให้กับเศรษฐกิจในประเทศไทยนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับกล้วยหอมทอง ต่อไปก็เป็นอันดับที่9นะครับเพื่อนๆก็คือ กาแฟนะครับ สำหรับกาแฟนี้ก็เป็นอะไรที่คนในประเทศไทยของเรานี้ก็บริโภคกันเกือบจะทุกคนเลยนะครับ ก็คิดว่า 60-70% เลยนะครับ ที่ว่าดื่มกาแฟ แล้วก็ชาวสวนยาง ในภาคใต้หรือว่าชาวสวนปาล์มนี่ก็ส่วนใหญ่ก็กินกาแฟกันเป็นอาหารหลักเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กาแฟนี้แต่ก่อนนะครับ ราคาผลผลิตต่อไร่ต่อปีนี่ราคาดีมากเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ปลูกกันเยอะมากนะครับ ปลูกกันทั่วประเทศเลย ภาคใต้เรานี่ก็ปลูกกันเยอะ พอปลูกกันเยอะมากผลผลิตออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับ กาแฟก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ปีหนึ่งเขาก็เป็นได้ครั้งเดียวนะครับ พอเป็นได้ครั้งเดียวเวลาผลผลิตออกมาก็จะออกมาพร้อมๆกัน พอออกมาพร้อมๆกันราคา เขาก็จะตกต่ำลงไปเองนะครับ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะกดราคาเรานะครับ อะไรที่ออกมาเยอะๆ ราคาผลผลิตก็จะตกต่ำลงไปตามกลไกของตลาดนะครับ อันดับที่10ก็คือมะนาวนะครับเพื่อนๆสำหรับมะนาวนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะครับสำหรับการทำส้มตำหรือว่าการทำน้ำพริกกะปิหรือว่าอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการอาหารการกินนะครับ เราก็ต้องใช้มะนาวมาเป็นส่วนผสมในการ ทำอาหารของเรา มะนาวนี้ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็จะไม่แน่นอน ฤดูไหนที่มะนาวมีน้อย ราคาก็จะ แพงหน่อย แต่ฤดูไหนที่มะนาวออกมาเยอะมากจนเกินไป ราคาก็จะตกต่ำเมื่อหลายปีก่อนนะครับ มะนาวเกิดกระแส มะนาวแพงแล้วก็มีการ ใช้เทคนิคการปลูกแบบสมัยใหม่นะครับ ก็คือการปลูกในวงบ่อซีเมนต์ ช่วงตอนนั้น ผู้คนก็สนใจเป็นกระแสมาแรง แล้วก็หันมาปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์กันเยอะนะครับ จึงทำให้ปัจจุบันนี้ มีการปลูกมะนาวกันเยอะเลยนะครับสำหรับในพื้นที่ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วประเทศด้วยนะครับ จึงทำให้ราคาของผลผลิตมะนาวนี้ออกมาเยอะมาก จึงทำให้ราคาของมะนาวปัจจุบันนี้ราคาก็ตกต่ำผลไม้ที่ปลูกในประเทศไทยก็มีอยู่มากมายหลากหลายชนิดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็รสชาตินี้ก็ เป็นผลไม้ที่รสชาติดีแล้วก็กินอร่อยไม่แพ้กับผลไม้ต่างประเทศอีกหลาย ๆ ประเทศนะครับ แต่ว่าผลไม้นี้เป็นพืชที่เวลาเขาออกดอกออกลูกเขาก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับ ถ้าหากปลูกกันเยอะๆ ก็อาจจะทำให้ราคาตกต่ำได้นะครับ ฉะนั้นการปลูกผลไม้อะไรก็แล้วแต่ ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงมือปลูกนะครับ เพราะว่าถ้าหากปลูกกันไปแล้ว กว่าจะได้รับผลผลิตก็อีกนานหลายปี ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจได้นะครับ สำหรับวันนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็พูดคุยติชมหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ